สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว skill ใหม่ของเขาเรียกว่าอะไร
อาซึมากิ
ทัตสึมากิใช่ วันนี้ก็จะมี dummy สองคนนะครับ ก็จะมีกรคุงกับพี่เซิร์ฟเวอร์เลเวลลิ่งนะครับผมในความจริงอ่ะที่อัปเดตมาใหม่มันไม่ได้แค่ทัตสึมากิหรอก อัปเดตท่าต่อยกำแพงใหม่กาโร่ด้วย ซึ่งหล่อเท่ smart ปราดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิม พี่เซิร์ฟทักทายกล้องหน่อย พูดให้พูด
เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟชื่อท่ามันชื่อว่าอะไรชื่อท่าชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไม่ นะ
ไอ้ท่าบกมืออะ
เฮ้ยทักทายก่อนรีบเหรอ
ตัวเวฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ไหน พูดใหม่ดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยสวย
ไหนพี่เซิร์ฟพูดดิพูด สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู
โอเค dummy เราก็ได้พูดไปแล้วนะครับผม ก็ skill ที่หนึ่งนะ หลายคนก็น่าจะได้ดูไปแล้วนะผม <laughs> dummy ตัวที่หนึ่งโดน dummy ตัวที่สองต่อย skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการดึงจากระยะพันหลานะครับผม เฮ้ย อย่าเพิ่ง spoil skill ดิสักหมัดแหม มา skill ที่หนึ่งนะผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ สามารถดึงจากระยะไกลนะผมสามารถบล็อกได้นะ พี่บล็อก พี่เซอร์บล็อกดิ สามารถบล็อกได้นะอันเนี้ยคือพี่ไม่ได้บล็อกนะ
เมลเมลเมล
มันสามารถบล็อกได้นะ skill ที่หนึ่งนะ
เมลเมลเมลลองดิมันได้กี่บล็อกอะสามบล็อกสองบล็อก
อันนี้สามบล็อก
ได้หลายบล็อกเลย
ได้
ไอ้เมื่อกี้บล็อกเดียวเมื่อกี้บล็อกเดียวอะ
กี่บล็อก
เฮ้ย
โคตรไกล
บล็อก
มิวมิวมิวมายืนตรงนี้มิวไปยืนไกลๆเลย
น่าจะประมาณนี้ไหมพี่เซิร์ฟออก
ไกลเลยวะ
โอเคอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่
ไม่ถึง
นะ
ไม่โดน
ตรงเนี้ย
ไม่ถึง
เออตรงเนี้ยถึง
นี่ ถึงประมาณ
ประมาณนี้
ห้าบล็อก
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณสี่ห้าไม่ประมาณ3
ประมาณนี้ประมาณนี้
ถึง 4บล็อกนะครับ ก็จะไกลอยู่เนาะ
สามบล็อก
ใช่ มาเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน ก็คือเราจะให้ดู skill ที่หนึ่งกับ skill สองใช่ไหม skill ที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ ปล่อยพายุออกไปนะครับผม นี่ ตายซะ
บล็อกไม่ได้ด้วย น่าเสียดาย
ได้ท่าแล้ว
ปล่อยพายุออกไปนะครับผม
บล็อกไม่ได้ด้วย
ท่านี้ไม่สามารถบล็อกได้นะครับผม พี่เซิร์ฟบล็อกพี่
แต่ก็น่าจะเบานะแต่น่าจะเบานะ
ท่านี้ไม่สามารถบล็อกได้นะ ผมว่าเดี๋ยวในอนาคตเขาก็ปรับเองแหละใช่ไหม
ใช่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 
เออสวัสดีครับเอ้ย
แล้วถ้าใครอยู่ในเซิร์ฟ VIP อ่ะ สามารถ เอ้ย ถ้าใครอยู่เซิร์ฟ VIP สามารถแกล้งเพื่อนอย่างนี้ได้ด้วย อย่างเงี้ย เพื่อนอย่างนี้ได้ด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย
พี่เซิร์ชด้วย
วิวส่งศพไปลงนรกนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีท่า shutdown นะผม
อันนี้
ก็คือท่าแบบตอนที่แบบใกล้ตายอ่ะ ท่าฆ่าใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นการต่อยกำแพงนะครับผมต่อยหน้าพี่เซิร์ฟเลยแล้วกัน ปึ๊บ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 
คุณกล้าตกไซตามะเหรอ
นี่เนี่ย เขาจะเปลี่ยนจากการดัน เป็นการยกหินขึ้นมาปาพี่กรณ์ไป เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกรอบนึงนะผม อันนี้นะผมจะเป็นการยกหินขึ้นมาแล้วก็ปาอัดหน้านะผมอย่างนี้เลยนะครับ แล้ว skill นี้ก็ combo กับ skill หนึ่งได้ด้วยนะ skill สองไปดึงกลับอะไรเงี้ย เฮ้ยจ้าหรือว่าถ้าใครแบบ เอาไป support เพื่อนก็ได้นะทุกคน สมมุติว่าพี่เซิร์ฟต่อยกับพี่กรณ์อยู่แล้วผมอยากช่วยพี่เซิร์ฟเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปอันนั้นเกินไปอันนั้นเกินไป เอาสมมุติว่าพี่เซิร์ฟต่อยกับพี่กรณ์อยู่ดิเอาสมมุติพี่เซิร์ฟก็ต่อยกับพี่กรณ์อยู่
มันเอา
แล้วผมอยากช่วยพี่เซิร์ฟผม ก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้หรือถ้าแบบพี่เซิร์ฟต่อยพี่กรณ์เอ้ยหรือถ้าแบบเอ้ยเร็วๆหรือถ้าแบบพี่เซิร์ฟต่อยพี่กรณ์ออกไปอะไรเงี้ยแล้วพี่เซิร์ฟ
ก็มีเธอก็
dash ไปไม่ทันผมก็สามารถดึงกลับมาได้นะ ฮะ ไม่คือสมมุติว่าถ้าแบบพี่เสือต่อยพี่กรณ์ออกไปนะผมแล้วพี่เสือวิ่งมาไม่ทันผมก็สามารถดึงได้กวนตีน
ไม่รู้
<laughs> ผมก็สามารถดึงได้นะครับผม แล้วก็พี่เสือก็สามารถเข้ามาต่อ skill ต่อได้เลยนะผม skill สองทัตสึมากิแม่งขอบ่นหน่อยโคตรกาก damage โคตรเบา
ใช้โดนค่อนข้างยากนะ
skill สองยากมากดูดิอ๋อ พี่เซิร์ฟวิธีการใช้ skill สองผมแนะนำให้ skill หนึ่งดูดมาก่อนแล้วค่อยปล่อยไปนะครับ มันง่ายกว่าถ้าแบบไปปล่อยใส่เขาโต้ๆนี่ไม่ได้โดนง่ายๆง่ายๆนะครับ
ก็ทำอะไรก็ได้นะเนี่ย
ใช่ไงหรือว่าจะเป็นแบบใครแบบไม่ค่อยแม่นก็ดึงมา ดึงมา
พอแล้วพอแล้วพี่เธออะ
มันไม่สามารถแดนหนีได้เลยนะถ้าใครแบบ ยังไม่คล่องแบบสายตาแบบเบี้ยวๆหน่อยก็จะประมาณนี้เฮ้ยอยู่ก่อนพี่เซิร์ฟดึงมาแล้วค่อย skill สองได้นะ เดี๋ยวถ้าใครแบบโอ้ยสายตาแม่นว่ะ skill สองไปนะผมแบบรออันนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยดึงกลับอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูดไกลอยู่นะ ก็เป็นข้อดีเนาะ
อะไรนี่ก็ได้นะ โอ้พี่เซิร์ฟ
นั่นแหละทุกคน แล้วก็มีอีกตัวนึงที่อัปเดตมาใหม่นะผมบางคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับผมเพราะส่วนใหญ่เขายังไม่รู้หรอกเลยเพราะว่าแบบคิดว่ามันปกตินะฮะ
ฮาโล
เดี๋ยวผมพาไปให้ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุด
พี่ปิงแมนเป็นคนบอกผมโอ้ยเชื่อ spoil อ๋อ
สปอย
เดี๋ยวผมไม่ดูใหม่ไปนี่ ไป นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมปึ๊บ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 ต่อยขึ้นนะผมแล้วมันก็จะเป็นนี่ ฮะถีบหน้านะผม และอีกอย่างหนึ่งผมจะสอนนะผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะผมว่ามันทำยังไงนะผมถ้าแบบจะให้ง่ายๆแบบที่ผมสอน
อ่ะลอง
ถ้าแบบจะให้ผมสอนนะผมก็คือเป็นการต่อยขึ้นก่อนพอเขาลงมาให้กด Q นะผมมันจะติดนะ นี่ขึ้นต่อยขึ้นก่อนพอเขาลงมาให้กด Q นะผมมันจะติดนะ นี่ ใช่ แล้วถ้าโกโจใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะผมเอามาให้ดูนะ แป๊บนึงเฮ้ยจะฆ่าผม โอเค ขี้เกียจเดินไปละเอาตรงนี้เลย พี่เซิร์ฟหรือใครก็ได้ไปยืนตรงต้นไม้ โกโจโอ้ยลืมเปลี่ยนตัว เราเปลี่ยนเป็นโกโจก่อนบิงมาตรงนี้โอเค
อ้าว ว่าไปหาหน่อย
มายืนฮะมายืน <coughs> ถ้าโกโจนะผมเขาอยากทำท่าโกโจมากใช่ไม่เหมือนท่ากาโร่นะครับผมนี่ไม่เหมือนท่ากาโร่เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เหมือนท่ากาโร่เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เหมือน
กรอบกันชัดแค่มันไม่มีไส้หนาม
<laughs> จริงเอาเฮ้ยกล้าจ่อยโกโจเหรอ ก็ได้แหละดู
อ้าว
นั่น
อ่า
แหละทุกคนเดี๋ยวผมก็ว่าอยากจะลอง1-1ทัตสึมากินะครับผมนี่ผมแต่งตัวเป็นทัตสึมากิแบบนี้ คุณไม่มีสิทธิ์สู้ผมได้แต่ละคนขอหนึ่งคนมาสู้กับผมใช้ทัตสึมากิ
โอ้โหมี
เท่านั้น มาเอาพี่กรณ์ก่อนละกัน
อ่าโอเค
2 ใน 3 3 2 1ทำทัตสึมากิความโกงไม่มีครับมีแต่ความกาก ดูดอุ้ยชื่อดูดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมแค่แบบเราเห็นออร่าสีเขียวเราก็รู้แล้วว่ามันแบบกำลังจะเกิดอะไรขึ้นอะแล้ว damage มันก็เบามากด้วย
อ๋อ
เฮ้ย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 อ๋อ จาน damage โคตรเบาอ่ะ เบาเกิน นี่นะครับอย่างที่หนึ่งสูตรหลักการที่หนึ่งนะครับผมบูลลี่ทัตสึมากิ 1000% นะครับผมสูตรนี้ สูตรบูลลี่ทัตสึมากินะครับผม เฮ้ยพวกคือพวกผมเก่งไง ฮึบโอ้เก่งอ่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในความจริงมันเด็ดออกได้นะเว้ย เฮ้ยโอ้ชึบจังหวะนี้ดูดอุ้ยชี่ดูดไม่ได้อะไรกัน เฮ้ยตีได้ไงอ่ะ บล็อกไม่ได้ดอก บล็อกบ่ได้ดอก ดึงดิแน่จริงดึงดิวะ
ไม่ดึงหรอก
ฮึบฮ่า
โอ้ย
ดูด แฮะออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งได้แฮมทาโร่
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตคุณจะเป็นเหมือนไอ้ไซตามะไอ้ตัวด้านหลังไม่ได้
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมไม่แบบมีแบบ skill หนึ่งแล้วแบบไม่คิดที่จะแบบต่อยแบบเตะลงต่ออะไรเงี้ยไม่มีหน่อยเหรอ skill หนึ่งแล้วสองเลยรีบเหรอ
เขาเรียกว่าเน้นสแปม
นี่เน้นสแปมเออทัตสึมากิแม่งสแปมจริงนะเว้ย เลือดดูดิ damage เบามากเว้ยทุกคน ผมว่าคนละยกก็พอละเดี๋ยวคลิปยืดแม่งตีกันไม่โดนสักที วิ พี่กรณ์แดดได้ตลอดผมไม่ยอม ทัตสึมากิเนี่ยใครเล่นเป็นก็อาจจะเก่งนะแต่คือแบบผมกากไง ดูไม่ถึง
เอา
ไกลเกินโหยเกลียดอ่ะ เกลียดตรงที่เล่นเก่งอะเราอะ
<chuckles>
เล่นเก่งเกินขนาดมันก็ไม่ดีนะจ๊ะ เฮ้ยไปแปลว่าผมแบบต้องไม่แต่งตัวทัตสึมากิเอ้ยกูว่าตายกูว่าตาย บ่หลับบ่หลับ ว้าว มันสี่เหลี่ยมกูมันสี่เหลี่ยมกู
บอก
ชึบ
โดน skill 2
ว้าว้า
อ้าวโดน
เฮ้ยมันถึงได้ไงอ่ะเฮ้ยไม่ยอม
โดนลาก โดนลาก โดนลากกลับไปกินน้ำ
ตัวเหี้ย
โดนดึงข้าไว้
มาพี่เซิร์ฟต่อเลยเลือดไม่รีหรอก
เฮ้ย
เริ่ม
เอ้า เกือบ
เอา
ว้าว ว้า
แนะนำนะมิวได้ร่างให้ดีๆได้ร่างใช้กิวซ่องก็ได้แล้วก็หนึ่ง
ว ไม่เอาครับผมเฟี้ยว
ใช้หนึ่งบีเพียวใช้หนึ่ง ใช้หนึ่งบีเพียวไงมันก็ไม่โดนมันโดนยาก
ไม่เอา เฮ้ยไม่โดน
แจ็คซิดว่าแจ็คในคิดใน
เขามีแต่แจ็คสันหวังอันนี้แจ็คสิ้นหวัง
ฟา อันนี้แจ็คในเคนฟาอิ
นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องเตะซ้ายอีกรอบหนึ่งเข้าใจไหม
เอ้ยอะไรนะเอ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยจาน
มันลายมันลาย
ผมบอกว่าอะไรมันต้องเตะเราอีกรอบหนึ่ง
มัน
ไม่จำสูตรนะเนี่ย
ไม่ได้จำ แต่ด้วยของตัวเอง
ดูดแม่ง เฮ้ยเกินไปจาน เกินไปหนา
หรือต้องชนะแหละ
ชนะ ผมแพ้พี่เกแต่ว่าชนะพี่เซิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
ผมต้องชนะ เดี๋ยวก่อน กำลังจะปาถังขยะเลยดูดไหมโอ้ยดูดไม่ได้ด้วยฮันแน่ Tatsumaki มี ulti แล้วนะเว้ย ulti งงอะ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกูเนี่ย เกี่ยวอะไรกับไอ้นี่ใช้ skill ใส่ไอ้มาหยุดเลย
เอ้าก็คุณไปอยู่ตรงนั้นเองอะผมไม่เกี่ยว
เขาเดินมาให้เองไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมว่าผมเข้าใจถูกแล้วเว้ย
เอ้ยมันเมื่อกี้มันมาเมื่อกี้มุ่นไกลอย่างอ่ะ
เอ้ยนี่ก็เตะจังเลยเนี่ย
เตะทุ่มพื้นอย่างเดียวเลยไม่ลอยเลย
เฮ้ยปล่อยกูไป อย่าผมเปลี่ยนตัวละมันชื่อโกโจตัวนั้นอะ
เกมอาจจะพีก็ได้นะเนี่ย
เออพลิกแล้วเนี่ย
มิว
โอ้ยเผ็ดมากด้วยพริกเนี่ยโอ้
มิว
ทำไมไม่เมียนตีไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ต่อยแบง เฮ้ยฮันแน่
มิวชนะให้ได้มิวชนะให้ได้
ดูดฮะ อะไรกัน
อ๋อเมื่อกี้พี่เซิร์ฟลอย มาเลยทุ่มลงพื้น เพราะมิวตายแล้วแหละ
ยังกูยังไม่ตายหรอก
เฮ้ยพี่เซิร์ฟ เฮ้ยพี่เซิร์ฟเขาไม่ต่อใช่ป่ะ
เรามาดูกันว่าดวงใครหนาต่อว้ากูตายยาอย่าเพิ่งยังกูยังไม่ตาย กูยังไม่ตายเฮ้ยกูตายกูตายกูยังไม่ตาย ดูไม่โดนดูไม่โดน
โอตูซี่โอตูซี่
เฮ้ยโดนดิวะเออโดน
โคตรตูซี่เลย
โคตรสุดสี ทำไมตาย
โอ้
จากคู่เมื่อกี้รีบรับเลยวะ
ครูเมื่อกี้ไม่ดีไม่ดูซี่เลยโดนกระทืบที่ไฟเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูต้องชนะฮ่ากูโดนต่อยตายไอ้อ้าว report นะครับ report หยอกเด้อ ได้อย่างนี้ต้อง อะไรวะอันนี้ ปึ๊บ
เป็นทียัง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 
ยัง sorry
มีอ่ะ
เฮ้ยพี่เป็นไรตายอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
เป็นลมแดด
<laughs> เป็นลมแน่ โถยบอกมือพร้อมกันเลย นั่นแหละคนผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันเลยละกันนะผมสำหรับการที่มารีวิวตัวใหม่ซาตามะหรือว่า skill ใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็การปรับอีกนิดหน่อยนะผมของซาตามะนะครับผม ก็ผมคิดว่าในอนาคตมันก็น่าจะเพิ่ม damage ไอ skill 2น่าเกลียดนี่นะครับผม ซึ่งมันก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละถ้าไม่เพิ่มมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม พี่ใจเย็นเราคุยกันได้ เดี๋ยวคุณก็ skill มันออกจะสวยอลังการเวอร์วังอลังเวอร์แต่แม่ง damage โคตรเบาอย่างกระตดบ่านี่มันก็ไม่ได้แล้วครับผม สองคนเลยอ่ะพูดจบคลิปหน่อย
บ๊ายบายครับทุกคนใครกดไลค์กดติดตามขอให้รอรวยนะครับ
บายบาย
โอ้ยรักเลยอ่ะ
แชร์ด้วย
มั่ว มั่ว
ไม่ต้องเอาคนมันเวลาอูจูบ
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบายครับทุกคน
งัว งัว
ตายแล้ว
ตั้งแต่คนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะผมบ๊ายบายบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีการส่งกูตายด้วยโอ้